เพจดังแฉกลโกงการสอบการส่งโพยล้ำยุคด้วยแว่นสปายถึงไข่สั่นวันที่ สิบสาม ธันวาคม เพจ เฟซบุ๊ก Drama-addict เผยกลโกงการสอบสารพัดวิธี ทั้งแบบพื้นๆ ทั้งการจ้างคนเข้าไปทำข้อสอบแล้วส่งสัญญาณ หรือส่งโพยกันในห้อง หรือที่ฮือฮาจนคนมาแสดงความสงสัย คือวิธีการใช้ไข่สั่น แล้วส่งสัญญาณให้รู้ว่าต้องตอบข้อไหน ทางเพจได้เผยข้อมูลการทุจริตการสอบเข้าแพทย์เมื่อไม่กี่ปีก่อน ซึ่งล้ำหน้าเป็นอย่างมาก โดยไม่ต้องใช้คนเก่งมานั่งทำข้อสอบ โดยใช้คนเข้าไปสมัครสอบ แล้วใช้แว่นสปาย ส่งวิดีโอเข้าศูนย์สั่งการ เพื่อไขคำตอบ ทางเพจแจ้งว่าสำหรับศูนย์สั่งการ จะมีคนที่เรียนเก่งมากๆมาเฉลยคำตอบข้อนั้นให้ แล้วส่งข้อมูลตรงไปที่คนทุจริตผ่านการสอบ Smart Watch อันนี้น่าจะไฮเทคที่สุดในเครือข่ายทุจริตการสอบของไทย แต่ก็ถูกจับได้คาห้องสอบอยู่ดี สมน้ำหน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ